สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Real Yulgang Mobile นะครับ เปิดตำนานเกมมือถือ MMORPG ของจริงของแท้จาก PlayPark นะครับ ก็เปิด ซี บี ที นะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ สอง กันยายน ซึ่งเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมยอดฮิตระดับตำนานนะครับ ที่เปิดให้บริการบนแพลตฟอร์ม PC ซึ่งล่าสุดได้เปิด ซี บี ที นะครับ บนแพลตฟอร์มมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนๆของ Yulgang นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ เป็นโค้ด beta test นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่ง Yulgang ก็หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็เข้ามาถึงนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเกมนะครับจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกเล่นด้วยนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าเกิดมีเพื่อนก็ชวนเพื่อนไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันอะไรประมาณนี้ ก็สามารถกดเข้าเกมได้เลย หลังจากที่เรากดเข้าเกมมานะครับ เขาก็จะให้เลือกระหว่างธรรมะกับฝ่ายอาธรรมนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะ ก็เลือกเอานะครับ มีธรรมะกับอาธรรม ผมเลือกอาธรรมแล้วกัน ตอนที่เราเลือกตอนแรกนะครับ เป็นฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอาธรรมนะครับ เราสามารถมาเลือกหรือว่าเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะครับ จะมีธรรมะกับอาธรรม อาธรรมจะเป็นโทนสีแดงนะครับ ฝ่ายธรรมะจะเป็นแบบ โทนสีฟ้านะครับ ซึ่งสามารถมาเปลี่ยนกันตรงนี้ได้นะครับ แต่สำหรับผมจะเลือกอาธรรมแล้วกันนะครับ ก็มีอยู่ห้าอาชีพด้วยกันนะครับ สำหรับตอนนี้มีให้เลือกทั้งตัวละครหญิงแล้วก็เป็นตัวละครชายนะครับ ตัวเกมก็เป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถดู stat หรือว่าดูอาชีพนะครับ ว่าอย่างเช่นดาบนะครับ ก็มี เอช พี เพิ่มแล้วก็มีพลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็มี skill บอกเราด้วยนะ ก็มีท่าไม้ตายอะไรพวกนี้นะครับ สามารถกดที่ skill ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูการใช้ skill เนาะ อาชีพที่สองก็เป็นกระบี่นะครับ เราไปดูกระบี่กัน สำหรับกระบี่นะครับ มี เอช พี ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ว่าป้องกันระดับกลางๆ แต่เรื่องของการแม่นยำในการโจมตีค่อนข้างสูงนะครับ ก็มีความแม่นยำนั่นเอง อาชีพที่สามนะครับ เป็นทวน อาชีพทวนนะครับ ก็จะมีเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของมานาด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อาชีพที่สี่นะครับ เป็นธนู ธนูนี่อย่างเท่เลยนะ ธนูนะครับก็มี เอช พี แล้วก็พลังป้องกันต่ำนะครับ แต่สามารถโจมตีระยะไกลได้ สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงแก่ศัตรูได้นะครับ ก็มีเรื่องของพลังโจมตีแล้วก็ critical เข้ามาด้วยนะครับ อาชีพสุดท้ายจะเป็นหมอนะครับ ซึ่งหมอก็เป็นสาย buff นั่นเอง ก็คือเป็นสายที่สามารถฟื้นฟูได้อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะสำหรับสายพระนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นธนูแล้วกัน หลังจากที่เลือกตัวละครได้เรียบร้อยก็สามารถตั้งชื่อได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับหนึ่ง ไอ ดี นะครับ สามารถเล่นได้สองตัวละครนะครับ หรือว่าจะลบตัวละครออกก็ได้นะ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันไปเลยสำหรับการเข้าเกมมานะครับ ก็จะมีเรื่องของการล็อกอินนะครับ จะเป็นล็อกอินแบบ สามสิบ วันอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีการเชื่อมต่อรายวัน เชื่อมต่อรายเดือนนะครับ แล้วก็มีรางวัลออฟไลน์ด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ เราไม่ต้องบอทตลอดเวลาก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถปิดโทรศัพท์ แล้วก็ปิดคอม เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีรางวัลของออฟไลน์ให้ด้วยนะครับ จะมีรับสองเท่า มีรับรางวัลปกตินะครับ ซึ่งไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับการบอท เสร็จแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะมีเรื่องของ tutorial สอนให้เรานะครับ ก็จะมี quest นะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ซึ่งเราสามารถจิ้มที่ quest ไปได้เลยนะครับเขาจะวิ่งไปหา
안녕하 시네 요.
เอ็น พี ซี ที่เกี่ยวข้องทันที เราก็จะได้ทำ quest ตอนนี้คนเล่นเยอะมากนะครับ
무 슨 볼 일 이라도?
รู้สึกว่าเราจะเห็นเพื่อนๆที่อยู่ในเกมนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน แล้วก็คนไทยนะ ชื่อไทยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
무 슨 볼 일이라 도?
ในช่วงแรกๆยังคงต้องทำ quest ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราต้องอ่าเพิ่มระดับเลเวลนะครับ
무슨 일 이요?
เพื่อที่จะปลดล็อกในส่วนของอ่าฟีเจอร์ต่างๆด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อทำไปนะครับ เมื่อทำไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเกมจะมีระบบใหม่ขึ้นมา ตัวเกมจะได้ทำการสอนให้ทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าเราจะสิ้นสุดการแนะนำก็ได้นะ จะมีในส่วนของวิชานะครับ ที่เราสามารถเข้าไปได้นะตอนนี้ซึ่ง ไอ เอส พี นะครับ มันเป็นแต้มนะครับ ที่จะใช้ในการอัปเกรดในส่วนของ skill นะครับ ก็คือเป็นวิชานั่นเอง ก็อัปเกรดไป ติดตั้งไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ skill มาละ แล้วก็ตัวเกมยังมีเรื่องของปานนะครับ ปานเหมือนเป็น skill พวกแบบ passive นะครับ ที่เราจะต้องมาเรียนรู้นะครับ จะเป็นแบบอ่า passive ต่างๆมากมายนะครับอย่างเช่นเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็แบบมี cooldown ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ ซึ่งตัวละครเองก็สามารถสวมใส่ของได้นะครับ ก็จะมีของสวมใส่เนาะมีระดับสีแน่นอนนะครับ มีคัมภีร์สุดยอดแล้วก็มีเรื่องของการสร้างด้วยนะครับ การสร้างคัมภีร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับฟีเจอร์ต่างๆก็จะปรากฏขึ้นนะครับ โดยตัวเกมเนี่ยจะมีฟีเจอร์ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ซึ่งเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกันได้เนาะ ส่วนเรื่องของการตั้งค่านะครับ ปรับตั้งค่าก็ให้สูงสุดไปเลยนะครับ ก็มีเรื่องของเอฟเฟกต์เรื่องของการต่อสู้ การมองเห็นอะไรอย่างนี้นะครับ คุณภาพเงา มองเห็นผู้เล่นอื่นนะครับ ก็สามารถดูได้เนาะ แล้วก็มีเรื่องของระบบเสียงต่างๆมากมายนะครับ การ battle มีระดับ auto แล้วก็เรื่องของการตั้งค่านะครับ ซึ่งมีภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ส่วนเรื่องของตัวเกมนะครับ มีเรื่องของสัตว์ขี่นะครับ ที่เราสามารถอัญเชิญได้ เราจะสามารถอัญเชิญในส่วนของสัตว์ขี่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าช่วงแรกเขาจะแจกมาหรือเปล่านะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นพาหนะนะครับ ซึ่งเป็นหมาป่านะครับ เราสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันแรกที่เรามานะครับ เราจะได้หมาป่าหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการขี่นะครับ ก็สามารถกดติดตั้งได้เลยเนาะ ก็มีเสือดาว มีเสือดำอะไรพวกนี้นะครับ สัตว์ขี่ก็ อ่า รู้สึกว่า เรายังมองไม่เห็นนะ ถ้าเกิดมันเป็นล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็มีสัตว์อัญเชิญนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบตัวช่วยเรานั่นเอง ตอนนี้ก็ได้เจ้าหมาป่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทำภาพได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวเกมไม่สามารถซูมได้นะครับ แล้วก็มีระบบอัตโนมัติให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านล่างเนาะ ซึ่งสามารถกดอัตโนมัติได้เลยนะครับ มี season pass ให้เราด้วย ก็มี สูงสุดถึงขั้น ห้าสิบ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเติมพรีเมียมเนี่ย ก็จะได้รับของทางด้านล่างทั้งหมดเลยนะ มีพรีเมียมด้วยนะครับ ก็ไปเติมกันได้เนาะ แต่ตอนนี้ยังเป็น ซี บี ที อยู่นะครับ ซึ่ง rate การเติมเงินเนี่ย ก็ เออ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ rate การเติมเงิน ประมาณนี้ครับ เอา สามร้อย เพชรไปซื้อ ruby นะครับ ไปแลก ruby รู้สึกว่าเพชรฟ้าตอนนี้ยังเติมไม่ได้นะครับ ยังเป็น ซี บี ที อยู่เนาะ ก็มีร้านค้าไอเทม มีร้านค้าต่างๆนะครับ เป็นพวกแพ็กเกจหรือว่าเป็นกาชา กาชา ก็เป็นกาชาสัตว์ขี่นะครับ เออเนี่ย กล่องนกอินทรีโอ้โห โคตรโหดเลย แล้วก็มีเรื่องของกาชาชุดแฟชั่นด้วยนะครับ แล้วก็มีร้านค้าแลกเปลี่ยน ซึ่งสามารถมารับฟรีได้นะครับ ส่วนระบบอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดมีตุ่มแดงๆก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ไปดูกิจกรรมกัน ก็มีเป้าหมายต่อเนื่องอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็มี กิจกรรมวันนี้ กิจกรรมวันนี้ก็ได้รับของด้วยนะครับ แล้วก็จะมี dungeon ทั่วไปนะครับ เราสามารถลง dungeon ได้นะครับ ซึ่ง dungeon ต่างๆ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันชั้น dungeon อื่นๆนะครับ dungeon ประจำวัน dungeon เอ่อ อี พี นะครับ dungeon elite นะครับ อันนี้ก็เป็น dungeon ของการรวบรวมนะครับ ซึ่งเราจะต้องมาเก็บทรัพยากรหรือเป็นแร่ต่างๆ อะไรพวกนี้เนาะ ดูท่าเก็บแร่ดิ อ่ะ ก็เราสามารถออกจาก dungeon ตรงนี้ได้นะครับ ก็โดยมีรอบเหลืออยู่นะ ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเล่นนะครับสำหรับเกม Yulgang นะครับ ก็นำมาเปิด ซี บี ที นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใต้ description เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ไม่ต้องห่วงเรื่อง skill นะครับ เขาก็จะปลดล็อกตามเลเวลเรานะครับ ส่วนเรื่องของฟีเจอร์หรือฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะปลดล็อกตามเลเวลเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีระบบอื่นๆมากมายนะครับ ทั่วๆไปก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ